สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทบทวนในส่วนของการแลกสปอร์นะครับจากมดพิเศษนะครับ ขั้นตอนเราก็มาที่นี่เลยครับ สระกลายพันธุ์มดพิเศษ แล้วก็แตะหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกที่สปอร์นะครับนะสีเขียวนะครับเลือกสีเขียวแล้วก็แลกนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยมันจะสามารถกำหนดเขาจะกำหนดไว้นะครับว่าจะแลกได้ทั้งหมดกี่ครั้ง หมายความว่าทั้งหมดกี่กี่สปอร์นะครับจำนวนสปอร์เนี่ยอยู่ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวนี้นะครับ ว่าจะแลกได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่ารังของคุณเลเวลสิบนะครับจำนวนการแลกก็จะได้อยู่ที่ สิบแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็อัตราค่าใช้จ่ายนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะแลกกันเลยนะครับ <coughs> แลกสปอร์นะครับ สีเขียวเนี่ยจะได้แค่นี่ครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ แลกได้แค่ห้านะครับ ต่อเปลือกมดหนึ่งตัวนะครับ ได้แลกได้แค่ห้าโดยใช้น้ำหวาน สิบหกเค นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ การแลกนะครับ แตะแล้วก็แลกแล้วก็เลื่อนจำนวนนะครับ อย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีสองนะ เราแลกนะครับ เขตเราจะบวกเพิ่ม จะเอาแค่หนึ่งหรือเอาแค่สองก็ได้นะครับ ตอนนี้ของเราพยายามแลกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าจำนวนเวลาตรงนี้ก็คือมันเป็นลิมิตของแต่ละวันนะครับ แต่ของเราคงได้ไม่ถึง แต่เราก็เอาให้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีฟ้านะครับ จะได้ทั้งหมดสิบ เปลือกมดหนึ่งตัวนะครับ แลกได้สิบนะครับ ตัวนี้ส่วนสีม่วง สีม่วงจะได้นี่ห้าสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวเราเอาแค่แค่ตัวเดียวก่อนนะครับ แลกไปก่อน เว้นไว้หนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นพอได้ตัวนี้เสร็จ เราจะทำอะไรได้บ้าง นี่ครับ ไปที่มดพิเศษนะครับ เราจะอัพตัวไหนนะครับ นี่สปอร์มาก็คือจะมาแตะปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่คือจำนวนสปอร์ที่เรามีนะครับ จะอัปเกรดเพื่อเพิ่มเลเวลของความสามารถของมดนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะใช้ตัวไหน จะมีมดประจำการ ฝั่งนี้เป็นมดต่อสู้นะครับ ผมจะเน้นพวกอันนี้ครับ พัฒนา ก็จะอัพในนี้ให้ได้เยอะที่สุด โอ้เลเวลเก้าไม่ได้ เพราะมีไม่ถึง แปด ได้ไหม แปด ได้อยู่ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แปด อ่า ประมาณนี้ครับ ทำไมผมถึงเลือก เอ่อ กลุ่มที่อยู่ประจำการ เพราะว่าหนึ่งกลุ่มที่อยู่ประจำการเนี่ย มันจะให้ผลผลิตนะครับ ผลผลิตในการพัฒนานะครับ เนี่ย อย่างนี้ครับ เวลาที่ ที่เราจะเรียกใช้พวกดินพวกอะไรต่างๆนะครับ มันจะมีตัวมดที่อยู่ประจำการเนี่ยครับ มดนักกล้ามเนี่ยครับ มันจะดึงตัวเนี้ย จะใช้ศักยภาพของตัวเนี้ย เพื่อรีดดินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลต่อนี่ครับ ผลผลิตตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ประสิทธิภาพ หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ก็พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ไปออกล่าสัตว์อะไรต่างๆ มันก็ตัวนี้มันก็จะผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการแลกสปอร์ แล้วก็การอัปเกรดมดพิเศษครับ